เปิดศึกกันนะฮะพ่อลูกยามเช้า
หายใจไม่ออกหายใจไม่ทันตายมึง ตายหายใจไม่ทันตายหายใจไม่ทันตาย อ้าวอ้าว
พักยกแป๊บนึง
พอ นี่มานี่ เดี๋ยวพ่อดูก่อนพ่อดูก่อน พ่อดูก่อน
หายใจไม่ทัน
สำลักน้ำลายตัวเอง
อ๋อเล่นหนักไปหน่อย
พอก่อน พอก่อน เดี๋ยวจะตายเอาแป๊บนึง แป๊บนึง
พักยกลูกพักยก
แป๊บนึง
พ่อไม่หนี
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง แป๊บนึงเดี๋ยวแย่ไม่เอาหยุดก่อน ไหนดูก่อน โอเค
ให้กินน้ำก่อนไหม
สำลักน้ำลายอ่ะมากินน้ำก่อนแล้ว กินน้ำกินดีๆที่น้ำอ่ะ ขอผ้าหน่อย เฮ้ยเดี๋ยวมานี่ก่อน มานี่ก่อน โอเค
ลุยต่อได้อย่างเงี้ยเหรอ
ค่อยชั่วนะ ค่อยชั่วเนาะ
เกือบแย่เมื่อกี้
ค่อยชั่วนะ ใช่ไหม เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
อุ้ย สลบเลย
หยุดยั้งเขาไม่ได้จริงโอ้โหหยุดยั้งเขาไม่ได้จริง หยุดยั้งเขาไม่ได้จริง อะไรก็หยุดยั้งเขาไม่ได้จริง ไอ้อ้วน เดี๋ยว แววตาบ้าเลย
ยั่วไง ลุย
นกลูก นกไม่เคยได้ยินโอ้ยสัตว์
Game over.
อ่าติดหลอดลมไหมครับ มาลุกเลยมา ทำอะไร อ่านหนังสืออ่านหนังสือล่ะ จะเอาเรื่องไหน
present เหลือเกิน
ให้รู้ว่าเป็นคน
หนังสือเนี่ย
ให้รู้เป็นคนชอบอ่านนะให้รู้เป็นคนชอบอ่าน หนังสือ ก็ <coughs> หลังจากอ่ะใช่สวัสดีครับ เกือบลืม ก็หลังจากที่เราย้ายมาอยู่ที่เนี่ยผมก็จะ ฝึกเขาให้เขาถ่ายเป็นที่เป็นทางเนาะ
ครบ
แล้วถังขยะมานี่เลยอ๋อจะไปอ้วนถังขยะมันก็ฉลาดเลย ก็วิธีการก็ง่ายฮะ เอาผมจะมีผ้าเนี่ยไว้ไว้ซับ ไว้ถูฉี่เขาจะเป็นผ้าเช็ดตัวที่ไม่ใช้แล้วแล้วก็มามาตัดแบ่งนะเนาะ แล้วเวลาเขาฉี่เนี่ยเราก็จะไปเอามันหน่อยนึงแล้วก็วางไว้ เนี่ยณจุดที่อยากให้ถ่ายนะตอนแรกอ่ะผมก็กะที่จะเอาไปไว้ตรงระเบียงแต่ผมกลัวเขาจะร่วงลงไป มันมันไม่คุ้มถ้าเกิดเขาร่วงลงไปตอนที่เราหลับ แล้วตอนเรานอนอ่ะเราจะมาเปิดมุ้งลวดเปิดประตูมันก็ไม่ดี ผมก็เลยเข้ามาหน้าประตู เซอร์ไพรส์ฮะวันแรกฉี่จริงครับ แต่ขี้อยู่ในห้องเล็กสามกอง ก็เลยมีการทำโทษกันซะหน่อย วันที่สองพอเขาโดนทำโทษไปวันที่สอง วันที่สองเขาก็ไม่ขี้ในห้องอีกก็มาขี้ตรงนี้ มาขี้ตรงนี้กับฉี่ตรงนี้แทนซึ่งดีขึ้น พอดีขึ้นปุ๊บวันที่สามเหมือนเดิมฮะ ขี้ในห้องสองกองนะตรงนี้กองหนึ่ง และหลังจากนั้นมาก็ข้างในสองข้างนอกหนึ่งตลอดฮะขี้สามกอง นะฮะก็เนี่ยฮะวิธีให้เขา ย้ายจุดถ่ายเวลาย้ายบ้านเนาะ มันก็จะลำบากนิดหนึ่งช่วงแรกที่เขาจะต้องปรับตัวแต่ตอนนี้ปรับตัวได้แล้วครับ ปรับตัวได้แล้วก็ ขี้นี่กองหนึ่งขี้นู่นหน่อยนึงแล้วก็ถ่ายตรงไอ้ฉี่ตรงนี้ก็เท่านั้น